สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของยี่ห้อ Philips นะครับ อาการเสียของเครื่องน้ำหยดหน้าเตานะครับ ผมจะพา test เครื่องดูก่อนครับ เสียบปลั๊กไฟครับ เปิดเครื่อง อาการน้ำรั่วหน้าเตาก่อนอื่นนะครับ ให้เราตรวจสอบในส่วนของฮีตเตอร์หน้าเตาก่อนนะครับ ว่าฮีตเตอร์หน้าเตาร้อนหรือเปล่านะครับ ให้ใช้มืออังดูก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องสักพักหนึ่งนะครับ ตัวนี้ฮีตเตอร์หน้าเตาไม่ร้อนนะครับ กรณีที่ฮีตเตอร์หน้าเตาไม่ร้อนนะครับ แน่นอนน้ำที่ออกมาที่หน้าเตานะครับ ตัวนี้จะเป็นหยดน้ำนะครับ ไม่เป็นไอน้ำ เดี๋ยวรอเครื่องพร้อมใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพา test ให้ดูว่าในส่วนของหน้าเตาไม่ร้อน อาการที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพากดสวิตช์จ่ายน้ำดูนะครับ ว่าน้ำที่ออกมาที่ฮีเตอร์หน้าเตาตัวนี้จะเป็นหยดน้ำหรือเปล่านะครับ เพราะขณะที่เครื่องพร้อมใช้งานแล้วหน้าเตาเย็นนะครับ ตัวนี้หน้าเตาไม่ร้อนนะ น้ำที่ออกมาที่ฮีเตอร์หน้าเตานะครับ ตัวนี้เป็นหยดน้ำนะครับ พักเครื่องให้เย็นประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ผมจะพาแกะเข้าไปด้านในของตัวเครื่อง เพื่อตรวจสอบว่าในส่วนของตัวแผงบอร์ดนะครับ สามารถจ่ายไฟมาเลี้ยงที่ฮีเตอร์หน้าเตาได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าฮีเตอร์หน้าเตาไม่ร้อนทำให้น้ำหยดที่หน้าเตานะครับ หลังจากที่เครื่องเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาแกะเครื่อง ถอดน็อตใต้ฐานเครื่องออกครับ น็อตทั้งหมด 6 ตัวครับ ถอดท่อน้ำครับ ถอดสายแพร หลังจากแกะเข้ามาด้านในของตัวเครื่องไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตำแหน่งสายไฟที่ต่อออกจากแผงบอร์ดนะครับ เพื่อต่อไปยังฮีเตอร์หน้าเตา ถอดน็อตออก 2 ตัวครับ มาดูตำแหน่งไฟนะครับที่จ่ายออกจากแผงวงจรนะครับ เพื่อจ่ายไปที่ฮีเตอร์หน้าเตา ตำแหน่งสายไฟสีน้ำเงินนะครับ และก็สายไฟสีน้ำตาลนะครับ ตามที่ผมวงไว้ ตัวนี้เป็นไฟ 220 โวลต์ VAC นะครับ ที่จ่ายออกจากแผงบอร์ด โดยจะตัดต่อผ่านในส่วนของรีเลย์ตัวสีดำตัวเล็กนะครับ ตามที่ผมวงไว้นะ จุดนี้นะครับเมื่อเราเสียบปลั๊กเปิดเครื่องวัดไฟจะต้องมีไฟจ่ายออกเพื่อจ่ายไปยังฮีเตอร์หน้าเตานะครับ ถ้าไม่มีไฟจ่ายออกก็ให้ซ่อมในส่วนของแผงบอร์ดนะครับ แต่ถ้ามีไฟจ่ายออกนะครับ ก็แสดงว่าชุดแผงบอร์ดปกตินะครับ ก็ให้ไปดูในส่วนของชุดฮีเตอร์หน้าเตาอาจจะขาด หรือในส่วนของเทอร์โมฟิวส์หน้าเตาอาจจะมีปัญหาขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาวัดไฟที่จ่ายออกจากสายสีน้ำตาลและก็สายสีน้ำเงินนะครับ เพื่อจ่ายไปยังฮีเตอร์หน้าเตา ปรับตั้งมิเตอร์วัดไฟ AC ที่ 250 โวลต์ สายมิเตอร์จับ2ตำแหน่งนะครับสายสีน้ำเงินและก็สายสีน้ำตาลตามที่ผมวงไว้ เสียบสายแพรที่บอร์ดก่อนนะครับ จากนั้นเสียบปลั๊กไฟได้เปิดเครื่อง ให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นแสดงว่าไม่มีไฟจ่ายออกจากแผงบอร์ดเพื่อต่อไปที่ฮีเตอร์หน้าเตานะครับตัวนี้ก็ให้เราซ่อมในส่วนของแผงบอร์ดนะครับ กรณีที่มีไฟจ่ายออกจากแผงบอร์ดไปเลี้ยงที่ฮีเตอร์หน้าเตานะครับ ก็ให้เราตรวจสอบในส่วนของฮีเตอร์หน้าเตานะครับอาจจะขาดหรือในส่วนของเทอร์โมฟิวส์ที่หน้าเตาอาจจะขาดนะครับ ก่อนที่ผมจะพาซ่อมในส่วนของแผงวงจรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาวัดค่าความต้านทานสายไฟนะครับที่ต่อไปยังฮีเตอร์หน้าเตานะครับว่าฝั่งที่เป็นฮีเตอร์หน้าเตามีปัญหาหรือเปล่านะครับ ถอดสายไฟออกจากบอร์ดครับ2เส้น สายสีน้ำเงิน และสายสีน้ำตาล สายไฟที่เราถอดออกจากแผงบอร์ดนะครับสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ให้เราวัดค่าความต้านทานนะครับ เป็นชุดไฟที่ต่อออกจากแผงบอร์ดเพื่อจ่ายไปยังขาฮีเตอร์หน้าเตานะครับปรับตั้งมิเตอร์วัดค่าความต้านทานปรับมาที่ย่านโอห์มนะครับ ตำแหน่งที่วัดค่าความต้านทานนะครับก็คือสายสีน้ำเงินและก็สายสีน้ำตาลนะครับให้ดูตัวเลขดิจิตอลนะครับขึ้นประมาณ108โอห์มแสดงว่าฝั่งที่เป็นฮีเตอร์หน้าเตานะครับตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดแล้วก็ในส่วนของฮีเตอร์หน้าเตาไม่ขาดนะครับในกรณีที่ไม่มีมิเตอร์ดิจิตอลนะครับให้ใช้ในส่วนของมิเตอร์เข็มนะครับเพื่อวัดค่าความต้านทานให้ปรับตั้งมิเตอร์วัดค่าความต้านทานมาที่ย่านโอห์มนะครับอยู่ที่คูณ10ตำแหน่งจุดวัดค่าความต้านทานนะครับก็คือสายสีน้ำตาลแล้วก็สายสีน้ำเงินนะครับตามที่วงไว้ให้ดูเข็มมิเตอร์นะครับเข็มมิเตอร์ขึ้นประมาณ108โอห์มนะครับก็แสดงว่าในส่วนของฝั่งฮีเตอร์หน้าเตาไม่ขาดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาซ่อมในส่วนของตัวแผงวงจรนะครับเพื่อหาสาเหตุว่าไฟไม่จ่ายออกจากแผงวงจรเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ถอดน็อต3ตัวครับ หลังจากที่เราวัดไฟที่จ่ายออกจากแผงบอร์ดได้แล้วครับ ไม่มีไฟ 220 โวลต์จ่ายออกจากแผงบอร์ดเพื่อจ่ายไปยังฮีเตอร์หน้าเตานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งรีเลย์สี ดำตัวเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดต่อไฟจ่ายไปเลี้ยงในส่วนของฮีเตอร์หน้าเตานะครับ ให้เราตรวจสอบในส่วนขององค์ประกอบของรีเลย์ตัวสีดำนะครับ ตัวรีเลย์ตัวนี้รับไฟ 24 โวลต์ DC นะครับ เพื่อต่อมาเลี้ยงยังคอยขดลวดนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องวัดในส่วนของไฟ 24 โวลต์ DC นะครับ เพราะว่าในส่วนของไฟ 24 โวลต์ DC มีมาอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าในส่วนของรีเลย์ตัวใหญ่ ตัวสีดำนะครับ ตัวนี้ก็รับไฟ 24 โวลต์มาจุดเดียวกันนะครับ แล้วก็ขาไฟก็ต่อถึงกันนะครับ ก็ให้เราวัดในส่วนของสัญญาณที่ ออกจากตัว CPU นะครับ เพื่อมา control ในส่วนของรีเลย์ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งกันเลยครับ ตำแหน่งที่ผมวงไว้นะครับ ตัวนี้เป็น IC CPU นะครับ IC CPU จะสั่งคำสั่งเพื่อ control ในส่วนของรีเลย์นะครับ ผ่านขา base ทรานซิสเตอร์ตำแหน่ง 7001 นะครับ ในวงจรตามที่ผมวงไว้ ตัวนี้จะต้องมี ไฟจ่าย control มาจาก IC CPU นะครับ โดยผ่านในส่วนของ R 1 ตำแหน่งนะครับ ตามที่ผมวงไว้นะ ซึ่ง R ตำแหน่งนี้อยู่บน pin ตำแหน่ง R 3009 นะครับ ตามที่ผมวงไว้ตัวนี้จะเป็นคำสั่งมาจาก CPU นะครับ ให้วัดในส่วนของไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาวัดไฟตำแหน่งนี้นะครับ ปรับตั้งมิเตอร์วัดไฟ DC อยู่ที่ 10 โวลต์ ตำแหน่งจุดวัดไฟตามที่ผมวงไว้นะครับ สายมิเตอร์สีดำจับในส่วนของสายสีน้ำเงินฝั่งนะครับ ซึ่งเป็นขั้วลบของ C ส่วนสายสีแดงนะครับ จับตำแหน่งขา R นะครับ ตัวนี้เป็นคำสั่ง control มาจาก CPU เพื่อ control ในส่วนของรีเลย์นะครับ จากนั้นเสียบปลั๊กไฟ ให้สังเกตจุดที่เราวัดไฟนะครับ ตัวนี้เข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นนะครับ ให้เปิดเครื่องครับ ให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นแสดงว่ามีไฟจ่ายมาจุดนี้ประมาณ 3 โวลต์นะครับ เป็น ไฟ control มาจาก CPU นะครับ หลังจากที่ผมพาวัดไฟนะครับ ตัวนี้มีไฟ จ่าย control ออกจาก CPU นะครับ เพื่อ control ให้กับตัวรีเลย์ แสดงว่าในส่วนของ IC CPU ปกตินะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนในส่วนของรีเลย์นะครับรีเลย์หน้า contact น่าจะไม่ดีนะครับทำให้ในส่วนของไฟไม่โต ออกจากขารีเลย์ไปยังหน้าเตา ผมจะพามาแกะเปลี่ยนในส่วนของตัวรีเลย์นะครับ ถอดสายที่ ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนครับ ตำแหน่งที่จะเปลี่ยนนะครับก็คือรีเลย์ตัวสีดำตัวเล็กนะครับ มาดูตำแหน่งขาใต้ปิ้นนะครับ ตำแหน่งขารีเลย์ใต้ปิ้นนะครับ ตามที่ผมวงไว้ตัวนี้ให้ถอดออกจากวงจรนะครับโดยการบัดกรี หลังจากที่เราถอดรีเลย์ออกจากวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์รีเลย์นะครับ ALDP 124นะครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์24 โวลต์นะครับ 5 แอมป์ 250 โวลต์นะครับ หลังจากนั้นใส่รีเลย์ตัวใหม่เข้าไปในวงจรครับ บัดกรีขาให้เรียบร้อยครับ ล้างทำความสะอาดปิ้นด้วยทินเนอร์ครับ จากนั้นประกอบแผงบอร์ดครับ จัดเก็บสายให้เรียบร้อยครับ ขันน็อตอีก3ตัวครับ เสียบสายไฟครับ เสียบสายเซ็นเซอร์ครับ เสียบสายเซ็นเซอร์น้ำ เสียบสายแพรครับ หลังจากที่ผมพาเปลี่ยนรีเลย์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาวัดไฟที่จ่ายออกจากแผงบอร์ดนะครับ เพื่อจ่ายไปยังฮีเตอร์หน้าเตาว่ามีไฟ ออกหรือเปล่านะครับ ปรับตั้งมิเตอร์อยู่ที่ 250 โวลต์ VAC ครับ ตำแหน่งวัดไฟ 2 จุดนะครับ สายสีน้ำเงินและก็สายสีน้ำตาลนะครับ ตามที่ผมวงไว้ เสียบปลั๊กไฟและเปิดเครื่องครับ ให้ดูเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้น แสดงว่ามีไฟ 220 โวลต์ VAC จ่ายออกจากแผงบอร์ดเพื่อไปเลี้ยงในส่วนของฮีเตอร์หน้าเตาไว้นะครับ หลังจากที่เราวัดไฟแล้วมีไฟจ่ายนะครับ ก็ให้เราประกอบในส่วนของตัวแผงบอร์ดนะครับ เข้าไปในวงจร ประกอบในส่วนของแผงบอร์ดและจัดเก็บในส่วนของสายไฟนะครับ ขันน็อตอีก2ตัว ขั้นตอนประกอบเครื่อง เสียบสายแพร เสียบสายท่อน้ำย้อนกลับ อย่าลืมเสียบนะครับ ถ้าไม่เสียบน้ำจะรั่ว ขันน็อตใต้ฐานเครื่อง หลังจากประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทสเครื่องดูอีกครั้งครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องได้สักพักหนึ่งนะครับ ลองใช้มืออังหน้าเตาดูก่อนว่าร้อนหรือเปล่า หน้าเตาร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องพร้อมใช้งานก่อนครับ เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ กดสวิตช์จ่ายน้ำ เทสระบบไอน้ำ ไอน้ำออกหน้าเตาปกติแล้วนะครับ ไม่ออกเป็นหยดน้ำแล้ว สรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อ PHILIPS อาการฮีตเตอร์หน้าเตาไม่ร้อน มีน้ำหยดที่หน้าเตาอะไหล่เสีย1ตัวรีเลย์ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ